สิ่งที่จะทำให้ใครคนหนึ่งมีความทุกข์ที่สุด นั่นก็คือการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และนั่นก็แปลกค่ะ ว่าเราส่วนใหญ่รู้อยู่แล้ว แต่ก็ทำ ในที่นี้มีใครบ้างไหมคะ ที่ไม่เคยทำเลย ที่ไม่เคยรู้สึกว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย ไม่ว่าคุณคิดว่าคุณจะดีกว่าเขา หรือว่าคุณจะแย่กว่าเขาก็ตาม เวลาที่มีคนสองคนขึ้นไป ก็จะมีอยู่สองมุมมองเช่นกัน คือเราจะมองหาคนที่ดีกว่า และหาคนที่แย่กว่า อย่างหนึ่งก็คือการแข่งขันกันในทุกมุมมอง ในทุกมิติ แล้วส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่า สิ่งหนึ่งที่จะมีขึ้นมาทันที ก็คือความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกดูถูกตัวเอง จนถึงขนาดบางคนรักตัวเองน้อยลง และถ้ามากไปกว่านั้นก็อาจจะรังเกียจตัวเอง น้อยใจ ทำไมฉันถึงเก่งไม่เท่าเขา รู้ใช่ไหมคะ ว่าเรื่องของการจ่ายเงินเดือน หรือการให้ค่าจ้าง จะต้องเป็นความลับที่สุด เพราะว่านั่นจะทำให้เกิดความแตกแยกในองค์กรได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตาม ถ้ารู้ว่าใครบางคนได้เงินมากกว่าเรา เราจะคิดทันทีว่าเขาเก่งกว่าเราตรงไหน มีอะไรที่ฉันด้อยกว่า เคยคุ้นๆกับเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ แม้กระทั่งใจเราก็เถอะ บางทีอาจจะปากพูดไปว่าเราไม่คิดอะไร เราไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้ว ใจคุณคิดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราได้ดีกว่าเขา เรามีผลลัพธ์และมีความสำเร็จมากกว่า เราก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราก็อาจจะเหลิง หรือรู้สึกดูถูกคนอื่นไปด้วยว่าเราเหนือกว่า และถ้าเรามีน้ำใจ เราอาจจะช่วยเหลืออีกคนนึง ให้เขาดีขึ้นมาเท่าเทียมกันกับเรา แต่ถ้าบางคนไม่ได้รู้สึกแบบนั้น คุณก็จะรู้สึกดูถูกอีกคนนึงว่าเขาด้อยกว่า และคุณก็รู้สึกถึงความเหนือ แต่อีกคนล่ะคะ ที่เขาเปรียบเทียบตัวเองว่าเขาด้อยกว่าคุณ ทำให้เขาไม่มีความสุขได้เลย เพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะ ที่อยากด้อยกว่าคนอื่น แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขารู้สึกว่าเปรียบเทียบแล้วเขาด้อยกว่า ก็คือการดูถูกตัวเอง ความรู้สึกถึงความล้มเหลว และกับใครบางคนก็อาจจะรู้สึกท้อแท้ และรู้สึกถึงความล้มเหลว การดูถูกตัวเอง และการไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับอีกคนหนึ่งที่คุณมองแล้วคุณเปรียบเทียบตัวเองกับเขาอยู่ ความรู้สึกถึงความด้อยค่าทำให้คุณลดคุณค่าในตัวเองและความภาคภูมิใจในตัวเอง จริงๆแล้ว แต่ละครั้งเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่ถูกเปรียบเทียบว่าด้อยกว่า ทุกๆครั้งเราอาจจะมีบ้างที่เหนือกว่า แต่เชื่อไหมคะ คนเรามักจะจำในเวลาที่เราเสียเปรียบ หรือเราด้อยค่ากว่าคนอื่นเสมอ เราชอบดูถูกตัวเอง เราชอบรู้สึกว่าคนอื่นดูดีกว่าเราตลอดเวลา แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อย ถ้าวันนี้คุณคิดว่ากำลังใจที่ได้จากตัวคุณเองนั่นแหละ คือสิ่งที่บอกตัวคุณว่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่น เราต้องเปรียบเทียบในลักษณะที่ว่าคุณต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้ดี ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ คนเราแต่ละคนไม่ว่าจะแข่งขันกันในเรื่องเดียวกัน แต่เราก็จะมีเส้นทางและมีสถานะในเรื่องของประสบการณ์ หรือรายละเอียดในเรื่องต่างๆที่ต่างกันแน่นอน เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ในเส้นทางของตัวเอง เราต้องไม่มองคนอื่นเพื่อเปรียบเทียบแล้วเรารู้สึกด้อย แต่ควรจะมองคนอื่นเพื่อเปรียบเทียบแล้วพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปกว่าเดิม เวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เราน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา และนั่นคือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่คุณจะทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุข หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อยู่ในลู่ในทางของตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง และคุณรู้ว่าคุณเก่งในเส้นทางของตัวเอง ถ้ารู้สึกด้อยเมื่อไหร่ ให้เสริมกำลังใจดีๆให้ตัวเอง เสริมพลังให้ตัวเอง เพื่อจะเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ